สวัสดีครับทุกคน สวัสดีบรรยากาศช่วงบ่ายนะครับ ตอนนี้เราก็มาทำธุระที่อำเภอปรางค์กู่นะครับทุกคน ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่วัดปรางค์กู่นะครับ พอดีเห็นคนถ่ายรูปเยอะมาก ก็เลยตามมาครับทุกคน นั่นก็คือดอกไม้สวยๆ กันนะครับ เดี๋ยวเราก็เพิ่งจอดรถนะครับทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเดินไปที่สวนกันครับ อีกสักครู่ก็จะถึงแล้วนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นทางขึ้นนะครับทุกคน สวยมากๆ นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินขึ้นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานเล็กเช่นกันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินเข้าไปครับ ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาครับทุกคน ก็ข้ามสะพานมานะครับ เป็นสะพานเล็ก ตอนนี้คนก็ถ่ายรูปเยอะมากครับทุกคน คือแบบพอเราเดินเข้ามานะครับ คือดอกไม้สวยมากนะครับ นี่คือภาพบรรยากาศด้านหลังครับทุกคน คนกำลังถ่ายภาพเยอะมากนะครับ แล้วก็แดดก็แรงด้วยนะครับทุกคน แล้วก็ขนาดของสวนคือแบบใหญ่มากเลยครับทุกคน นี่ก็คือความสวยงามนะครับทุกคน อยู่ที่วัดปรางค์กู่ อำเภอปรางค์กู่ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ใครที่ผ่านมาแถวนี้ก็สามารถที่จะมาเที่ยวได้ครับทุกคน เพราะว่าเขาน่าจะทำแบบต้อนรับปีใหม่ครับทุกคน เพราะอีกไม่นานก็จะปีใหม่แล้ว คนก็น่าจะมาเที่ยวเยอะนะครับ นี่นะครับทุกคน พอเราเดินเข้ามานะครับ ก็จะมีที่นั่งด้วยครับทุกคน แล้วก็ที่ให้ปลาด้วยนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นสระน้ำครับทุกคน นี่คือภาพบรรยากาศด้านในนะครับ ตอนนี้พี่ๆ ก็ถ่ายรูปกันอยู่นะครับ ก่อนที่เราจะเดินเข้าไปชมดอกไม้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนเข้ามาดูตรงนี้ก่อน นี่ก็คือนะครับทุกคน อุ๊ย ปลาคือเยอะมากครับทุกคน ฝั่งนู้นก็จะเป็นทางเข้าอีกฝั่งหนึ่งนะครับ คือสวยมากๆ แต่ว่าช่วงนี้ก็อาจจะแดดอยู่นะครับทุกคน ตอนนี้คือดอกไม้สวยแล้วก็สดมากๆ นะครับ พอเราเดินเข้ามาก็รู้สึกว่าสดชื่นนะครับทุกคน จริงๆ เห็นคนถ่ายรูปเยอะมากครับทุกคน แล้วก็บรรยากาศดีมาก จริงๆ ถ้าใครที่จะมานะครับ ผมก็แนะนำในช่วงของช่วงเย็นนะครับทุกคน อากาศแบบไม่ค่อยแรงมากนะครับ แล้วก็อากาศค่อนข้างที่จะไม่ร้อนมาก เวลาถ่ายภาพก็จะสวยนะครับ ช่วงนี้แดดก็อาจจะแรงหน่อยครับทุกคน แต่ว่าดอกไม้คือแบบสวยมากๆ ครับทุกคน นี่นะครับทุกคน คือความสวยงามนะครับ แบบสวนใหญ่มากครับทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเดินไปเรื่อยๆ นะครับ จริงๆ นะครับทุกคน ก่อนที่เราจะมาที่นี่นะครับ ผมก็ได้ศึกษาครับทุกคน ดอกไม้เขาเรียกว่าดอกคอสมอสนะครับทุกคน คือแบบสวยมาก เป็นสีชมพู สีขาวนะครับ คือแบบสวยมากๆ นะครับ แล้วก็บริเวณรอบวัดก็จะตกแต่งสวยมาก ถ้าใครที่ขับเข้ามาครับทุกคน ก็จะอยู่หลังวัดนะครับ เดี๋ยวเราจะอยู่ที่นี่ประมาณ 1 ชั่วโมงครับทุกคน ถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนดูนะครับ ใครที่มีโอกาสมานะครับ ผ่านมาแถวนี้ในช่วงปีใหม่ ก็สามารถที่จะมาถ่ายรูปได้ครับทุกคน แล้วก็มาเที่ยวชมได้นะครับ คือแบบบรรยากาศดีมาก ดอกไม้ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินชมจุดต่อไปกันนะครับทุกคน ตอนนี้คือแบบบรรยากาศแรงครับทุกคน แต่ว่าก็สวยมากๆ นะครับ ตอนนี้พี่ๆ ก็ถ่ายรูปกันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินชมไปเรื่อยครับทุกคน ขนาดสวนคือแบบใหญ่มากเลยนะครับ พอเราเข้ามาครับทุกคน เราก็จะพบถึงความแบบประทับใจนะครับ แล้วก็มีการตกแต่งสองข้างทางสวยมากครับ มองไปทางไหนก็เห็นเป็นดอกไม้สวยๆ นะครับทุกคน ดูนะครับ คือแบบกว้างขวางแล้วก็ใหญ่มากครับทุกคน ตอนนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งนะครับทุกคน แล้วก็ด้านหลังผมก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งนะครับ นี่นะครับทุกคน ดอกคอสมอสคือแบบสวยแล้วก็บานสะพรั่งเลยนะครับในช่วงนี้ น่าจะแบบต้อนรับปีใหม่นะครับทุกคน ใครที่ผ่านมาแถวนี้ก็สามารถที่จะมาเที่ยวได้ครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนมาชมอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ครับทุกคน ดอกคอสมอสสวยมากเลยนะครับ อันนี้ฝั่งตรงแล้วก็ฝั่งซ้ายมือผมนะครับทุกคน หลังจากที่เราเดินทางเข้ามาได้สักระยะครับทุกคน ด้านหลังก็จะเป็นกาแฟนะครับทุกคน ร้านกาแฟนะครับ ก็สามารถที่จะซื้อแล้วก็บริการได้นะครับ ในช่วงที่เราแบบเหนื่อยๆ อากาศร้อนๆ นะครับทุกคน แล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของพี่ๆ หลายคนนะครับ ก็ถ่ายภาพสวยๆ กันนะครับ สำหรับคนที่ชอบถ่ายภาพก็ขอเชิญชวนมาเที่ยวได้ครับทุกคน ในช่วงปีใหม่นี้ครับ นี่ครับทุกคน ไม่รู้ว่าสวยขนาดไหนนะครับ คือแบบสวยมากๆ เดี๋ยวจะถ่ายให้ทุกคนดูใกล้ๆ นะครับ นี่คือบรรยากาศสวยงามของดอกคอสมอสนะครับทุกคน คือแบบบานสะพรั่งสวยมากๆ ครับ นี่ครับทุกคน ถ่ายใกล้ๆ คือสวยมากๆ เลยนะครับ รู้สึกดีมากครับทุกคนที่เราอยู่ที่นี่ครับ แล้วก็บรรยากาศเรียบง่ายครับทุกคน เต็มไปด้วยดอกไม้เต็มไปหมดเลยนะครับด้านหลัง เดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนชมบรรยากาศต่อไปกันนะครับ นี่คือความสวยงามของดอกคอสมอสนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินชมต่อไปครับทุกคน แล้วก็มีร้านกาแฟด้วย เดี๋ยวจะพาทุกคนเดินไปดูใกล้ๆ ครับ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปด้านบนกันนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะครับ เดินบนเส้นนี้กันนะครับ แล้วก็ไปที่ร้านกาแฟกันครับ ตอนนี้เราก็ยืนที่สะพานครับทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเดินไปด้านหน้ากันนะครับ ถ่ายบรรยากาศที่สวยให้ทุกคนดูนะครับ ตอนนี้คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับทุกคน เพราะว่าช่วงบ่าย 2 บ่าย 3 นะครับ ถ้าเป็นช่วงเย็นๆ คนน่าจะเยอะกว่านี้นะครับ เดี๋ยวพาทุกคนเดินไปที่ร้านกาแฟกันนะครับทุกคน ทุกคน เราก็เดินได้สักระยะครับทุกคน แล้วก็เห็นว่าเป็นร้านกาแฟนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าเปิดหรือเปล่าครับ เพราะว่าไม่เห็นคนนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ขึ้นว่าเป็นร้านกาแฟจริงนะครับทุกคน ตรงนี้ก็สามารถที่จะเข้ามาแล้วก็เดินเล่นได้ครับทุกคน เป็นที่พักผ่อนนะครับ นี่ครับทุกคน บรรยากาศคือแบบสวยมากๆ นะ จุดนี้นะครับทุกคน จุดที่เรายืนอยู่นะครับ เขาเรียกว่าสะพานบุญนะครับทุกคน ป้ายสะพานบุญนะครับ เดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนเดินไปด้านหน้านะครับทุกคน ตอนนี้แดดก็แรงครับทุกคน แต่ว่าด้วยความสวยงามที่ทำให้รู้สึกว่าสดชื่นนะครับในการเดินในครั้งนี้ นั่นก็คือจุดไฮไลท์ นั่นก็คือสวนดอกไม้ดอกคอสมอสครับทุกคน คือแบบสวนใหญ่มากนะครับ ใครที่ผ่านมาแถวนี้ก็สามารถที่จะมาเที่ยวได้ แล้วก็อีกหนึ่งจุดนะครับ ถือว่าเป็นจุดทางเข้านะครับทุกคน ใครที่ผ่านมาก็สามารถที่จะมาถ่ายภาพได้ครับทุกคน แต่ว่าเรามาจุดนี้เป็นจุดสุดท้าย ความจริงจุดนี้ต้องเป็นจุดแรกนะครับทุกคนที่เราจะมา เดี๋ยวจะพาทุกคนขึ้นไปนะครับ ตอนนี้คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้มีผมแค่คนเดียวนะครับทุกคน เพราะเขาจะมาถ่ายภาพในช่วงเย็นกันนะครับ นี่ครับทุกคน บรรยากาศนะครับ เหมือนเกาหลีมากครับทุกคนมุมนี้ เดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนเดินขึ้นไปนะครับ เดินขึ้นไปด้านบนกันนะครับทุกคน และจุดที่เป็นไฮไลท์อีกหนึ่งจุดของเรานะครับทุกคน นี่ก็คือทางเข้านะครับ คือแบบประดับสวยมากครับทุกคน เดี๋ยวเราจะหันมาด้านนี้นะครับ เพราะว่าแดดค่อนข้างที่จะแรงครับทุกคน ในช่วงนี้นะครับ คนก็จะถ่ายภาพในช่วงเย็นกันครับทุกคน เพราะว่าอากาศก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยแรงนะครับ แต่ว่าช่วงนี้อาจจะแรงหน่อย คนก็เลยแบบไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่ว่าผมก็ชอบมากทุกคน เรามาเดินแบบนี้คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ เราถ่ายภาพก็จะสะดวกสบายนะครับ นี่คือทางเข้าครับทุกคน ตอนนี้นะครับทุกคนขอนั่งพักก่อนนะครับ หลังจากที่เราเดินจากสะพานนะครับทุกคน แล้วก็ตกแต่งสวยมากตามด้วยฝ้ายครับทุกคน แล้วก็ตกแต่งแบบสวยมากๆครับทุกคน ใครที่เป็นสายถ่ายรูปก็สามารถที่จะมาถ่ายได้นะครับ จริงๆ ที่วัดปรางค์กู่ครับทุกคนมีดอกคอสมอสนะครับสวนดอกคอสมอสคือแบบใหญ่แล้วก็กว้างขวางมากทุกคน แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือสวนดอกดาวเรืองด้วยนะครับทุกคน คือสวนใหญ่มากๆ แล้วก็เหลืองอร่ามสวยมากครับทุกคน แล้วก็บรรยากาศดีมากๆนะครับ ใครที่เป็นคนที่แบบเป็นสายถ่ายรูป สายชอบทำบุญนะครับ ทุกคนก็สามารถเชิญชวนที่วัดปรางค์กู่ได้ ตอนนี้เราก็นั่งพักสักครู่นะครับ หลังจากที่เราชมบรรยากาศสวยๆของดอกคอสมอสและก็ดอกดาวเรืองนะครับ รู้สึกว่าประทับใจมากครับทุกคน หลังจากที่เรามาทำธุระที่อำเภอปรางค์กู่นะครับ ก็ไม่เสียแรงที่เราจะมาที่นี่กันครับทุกคน มาถ่ายภาพสวยๆเก็บภาพบรรยากาศสวยๆกันทุกคนนะครับ ใครที่มาช่วงปีใหม่นะครับทุกคนก็ขอเชิญชวนนะครับ ใครที่อยากจะถ่ายภาพสวยๆนะครับ ช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นๆนะครับทุกคน ช่วงนี้ก็อาจจะแดดแรงหน่อยนะครับ แต่ว่าโชคดีที่แดดแรงแต่ว่าคนไม่ค่อยเยอะนะครับ เราก็รู้สึกว่าถ่ายภาพสะดวกแล้วก็ภาพก็ออกมาสวยมากๆครับทุกคน ครับผมหลังจากที่เราถ่ายภาพได้สักครู่ครับทุกคนแล้วก็ชมบรรยากาศของดอกคอสมอสได้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินกลับไปทางที่รถกันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปตรงสะพานกันนะครับ ทุกคน เพราะสะพานคือแบบยาวมากครับ ทุกคนก็สามารถเดินแบบสะพานไม้ได้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปเรื่อยครับทุกคน ชมบรรยากาศสวยๆของสองฝั่งของดอกคอสมอสนะครับ แล้วก็แต่ว่าจุดนู้นก็จะเป็นดอกดาวเรืองครับทุกคน ใครที่ชอบถ่ายก็สามารถถ่ายได้ ไม่ใช่แค่ดอกไม้คอสมอสนะครับที่เรารู้สึกประทับใจ สิ่งที่เราประทับใจก็คือนี่ครับทุกคน ก็จะมีการตกแต่งสองข้างทางที่เราเดินนะครับ คือแบบสวยมากๆครับทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับ ชมบรรยากาศสวยๆนะครับ นี่ครับเขาตกแต่งสวยมาก แล้วก็ดอกคอสมอสก็อยู่ด้านข้างผมนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปเรื่อยนะครับ ทุกคนกับวิถีเรียบง่ายครับทุกคนแล้วก็ชมบรรยากาศสวยๆสองข้างฝั่งไปเรื่อยๆนะครับอีกสักครู่ก็จะถึงรถนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินมาฝั่งนี้กันนะครับ ทุกคน ตอนนี้ก็จะเป็นร่มครับทุกคนจริง ๆ เวลาเราจะถ่ายภาพนะครับร่มก็เยอะมากแล้วก็ต้นไม้เยอะมากครับทุกคน นี่คือภาพบรรยากาศนะครับ ตอนนี้พี่ๆก็ถ่ายรูปกันเยอะมากนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับ เราก็จะกลับกันหลังจากที่เรามาอยู่ที่นี่ได้ประมาณ 1 ชั่วโมงครับทุกคนหวังเป็นยิ่งว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับ ใครที่มีโอกาสก็ขอเชิญชวนอีกครั้งหนึ่งครับทุกคน ก็ขับรถเข้ามาครับทุกคนก็จะอยู่หลังนะครับ หลังวัดนะครับ นี่ก็คือความสวยงามของดอกคอสมอสนะครับทุกคน เดี๋ยวเราก็จะไปที่รถกันนะครับ ทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขกับการดูคลิปนี้นะครับคลิปของเราอาจจะไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะทุกคน ตอนนี้นะครับทุกคนเราเดินออกมาจากสวนแล้วนะครับอีกสักครู่ก็จะถึงรถนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราเดินไปที่รถกันนะครับคือรู้สึกประทับใจมากครับทุกคนอีกสักครู่ก็จะถึงนะครับ เดี๋ยวเราก็รีบเดินกันเดี๋ยวจะกลับบ้านดึกนะครับ ทุกคน ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 3จะ4 โมงแล้วนะครับ หลังจากที่เราเดินได้มาสักระยะนะครับ ทุกคนตอนนี้ก็ถึงรถแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะใส่เสื้อแขนยาวใส่หมวกแล้วก็ขับรถกลับบ้านครับทุกคนใครที่มีโอกาสมาก็สามารถที่จะมาเที่ยวได้ครับ เดี๋ยวขอเดินทางกลับบ้านก่อนนะครับทุกคน สวัสดีครับ บ๊ายบาย